สวัสดีครับ ช่องป๋าโก้ ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ อัปเดตสถานการณ์ครับ ตอนบ่าย 3หน่อยๆครับ ลานการแสดงวันนี้เราที่ เมกา ร้อยเอ็ด เมกานี่ออกจากร้อยเอ็ดมาประมาณบ่กี่กิโลแล้วครับ ขึ้นอำเภอธวัชบุรี อันดับแรกครับ พามาเลาะครัวแม่หนุ่ยก่อนครับ มื้อนั้นถ่ายกะทิเจอป๋องไปนั่นเจอกล่องแมง มาเอาโฆษณากะทิโอ้ย โอ้ได้พ่อครัวมาใหม่แล้วครับ
เช็คประวัติแล้วพ่อครัว
พ่อครัวนี่เช็กประวัติแล้วแม่หนุ่ยว่าผ่าน
พ่อครัวเช็คประวัติแล้ว
ผ่านครับ ผ่านเลยครับ
ผ่านไปเลย
ผ่านไปเลยครับ ผ่านไปเลยครับ ขอบคุณเลยครับ น่าสิเป็นไก่ไก่บ่หรือเนื้อปลา เอกอีเอกเอกครับ นั่นก็น่าสิเป็น แกงเผ็ด
พะแนงค่ะมื้อนี้พะแนง
พะแนงพะแนงครับพะแนงใส่บักเขือครับพะแนงอะไรแม่
พะแนงหมู
อู้พะแนงหมูครับสุดยอดเลยครับ โอ้มื้อวานมื้อใดแกงเขียวหวานแซ่บเดะแม่ มื้อนั้น
แซ่บแล้วเพิ่นบ่อยู่แล้ว
บ่โอ
ได้กินของแซ่บสองมื้อ
้ ได้กินของแซ่บสองมื้อ
พวกเจ้ากลับมากินของบ่แซ่บ
อู้ผมก็ว่ามันคือแซ่บแท้ ผู้เพิ่นเฮ็ดไปแหละครับ
พวกเจ้าอัน แซ่บบ่แซ่บพวกเจ้าก็ต้องกินล่ะบัดนี้
โอ้ มื้อนั้นซดคือจั่งแซ่บๆครับแกงเขียวหวาน
กินนี่ก็แหละ ผมไม่อยู่แล้ว
ก็สิแซ่บเลาใส่ผงชูรสเบิดซองบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง <laughs> โอ้
มัน
แน่นอนหลาย
2 กิโลเนาะกิโลเนาะ
อืม หวานปุยลุ่ยเลยแม่นบ่
ไงมันต้องอีแซ่บเดี๋ยวผมรถ2 กิโลผม
โอ้ผงชูรส2กิโลว่าซั้นมันก็แม่นแหล้ว วันนี้เที่ยงเราไม่มีใช่ไหม รวมยอดเลยเนาะ ครับ ทอดไก่ครับพี่น้อง พะแนงหมูครับมื้อแลง รวมยอดเทื่อเดียวจบ บ่ถ่ายกล่องกะทิดอกมื้อนี้ถ่ายกล่องกะทิมื้อนั้นว่าผมโฆษณากะทิให้เขาโอ๊ย
แม่น
ติดเหลือง ลบเลย ครับหลังจากอัปเดตครัวแม่นุ่ยแล้วบัดอัปเดตเวทีได้บัดนี้ เอามื้อละคลิปสองคลิปครับพี่น้อง มื้อนี้รถบัสเฮาจอดนอกเด้อพี่น้องเด้อ ข้างหลังเลยครับ โอ้ย้อนแสง ย้อนแสงย้อนแสง โอ้ยแม่เอ๋ยเฮาก็คลิปเดียวคลิปแรกนี่แหละครับ คนเบิ่งคลิปละ100กว่าวิวครับ ขาลาเป็นแซงแล้วอ่อนล้าแล้ว ครับ ที่ตนผู้เฒ่าแหน่ บ่ได้มาฝากช่องกับผู้หยุดเดือนกว่าแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาพ้อเราบ่ได้สำบายดีพี่น้องนำเราจักเทื่อ โครงสร้างกำลังขึ้นครับ โครงสร้างกำลังขึ้น แดดอยู่แต่ว่าก็ร้อนอยู่ครับแดดอยู่แต่ว่าก็ร้อนคือว่านั่นแหละเนาะ อุณหภูมิบ่สูงหรอกครับ อยู่นี่ครับ28องศาแต่ว่าออกแดดมันร้อน อยู่ในร่มพออยู่อยู่ครับ อยู่ในร่มพออยู่อยู่ร้านเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่บุนี่ เมกะ นี่ครับ เมกะเชฟ เป็นซูเปอร์บ่ครับซูเปอร์บ่ น่าจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต เป็นลานปูนพี่น้องมื้อนี้ลานปูน ลานปูนลานปูน เมกาเชฟ ตำบลมะอึหัวซาน ตำบลเพิ่นครับธวัชบุรีครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ จังหวัดร้อยเอ็ด น่าจะเป็นขายเกี่ยวกับพวกอาหารครับ เมกาเชฟน่าจะขายกับพวกอาหาร เอาสาดมาแล้วพี่น้อง ปาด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  สาดมาแล้วสาดมาแล้วโอ้ ยังไงพ่อ
โอ้ไว้ถ่ายเด็กน้อยเขาบ่ได้มา
โอ้
ทำผุนเจ้าของจังสิได้มา
โอ
ย่าน้มวยหมองนาง
โอ้ครับพ่ออยู่ไสล่ะ
นี่ผืนเขียวนี่แล้วนี่
โอ้บัตรมาจากอยู่ไสอยู่ในร้อยเอ็ดนี่บ่ครับหรืออำเภอใด
จุดสีสำเร็จพุ่นแล้วครับมาไกลอยู่
โอ้พี่น้อง FC จากศรีสมเด็จครับ
ครับ สีสมเด็จครับ
จองสาดไว้ก่อนครับ มันอยู่ไกลครับ
ไปสุงวง
ไปสุกหมองว่าแต่แม่นสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ครับ
ขวัญใจแม่ละครับ
โอ้ขวัญใจอุ๋งอิง
มาคักมาคัก ใส่กับไปว่าไปว่าแล้วว่าแต่
ขวัญใจอุ๋งอิง
ต่างจังหวัดกับไป
ครับ
โอ้ สิเห็นศาสตร์เจ้าของบ่เนาะ
โอ้เรา มาจองสาดไว้ให้ลูกสาวเรา
เอานี่กติมาน้ำเขานั่นละ
โอ้มานำเขา
ครับมาเขาอยู่
อืม
เอาขอบคุณหลายๆ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ
FC Diamond Hobby โอ้ FC Diamond
รถที่รถเหยียบไปเหยียบรถครับว่าที่ศาสตร์ที่มองเขา ขอบคุณครับ
<laughs> ครับผม
โชคดีโชคดีโชคดี
ครับผม FC มาจากศรีสมเด็จครับ
เจริญเจริญรุ่งเรืองเด้อครับ
ครับผม สุดยอดครับพี่น้อง นี่ก็อีกชุดหนึ่งครับ อีกชุดหนึ่งสาด แม่ค้าพ่อขายก็มาแล้ว <laughs> ติดถนนใหญ่เลยพี่น้อง ถนนจากร้อยเอ็ดสิไปโพนทองครับ ซ้ายมือเด้อพี่น้องเด้อซ้ายมือ ครับสำหรับคลิปนี้อัปเดตงานไว้ให้ส่ำนี้นะครับนอกจากป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับขอบคุณทุกการติดตามครับ สวัสดีครับผม